สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster โนหมีเจ้าเก่ารายเดิมจ้ะ สำหรับสัปดาห์นี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวยังบ้านแสนสวยนะ บ้านของไฮโซประเทศเกาหลีใต้ พาไปพร้อมๆกันกับเรื่องราวที่แบบมีความลับเยอะแยะมากมายในบ้านหลังนี้นะกับหนังสือที่มีชื่อว่าโศกนาฏกรรมในบ้านหลังนั้นที่มีฉันและสามีและสามีอยู่ ไม่ได้อ่านผิดค่ะ ในเรื่องนี้มีสามีและสามีสองคน และอีกอันก็คือว่าชื่อเรื่องมันช่างยาวจริงๆทุกท่าน หน้าปกเขียนเพิ่มเติมนะคะว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งสามในบ้านแห่งความลับและความลวง เขียนโดยคุณคิมฮีแจ แล้วก็แปลโดยคุณภัทธิราเยาวภา จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ที่ตอนนี้นะเราเห็นว่าเขามาเน้นเรื่องพวกความสยองขวัญความอะไรมากขึ้น นั่นก็คือสำนักพิมพ์ปริซึม จัดเป็นเล่มขนาดกระทัดรัดจ้ะ ในสนนราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อ่านแป๊บเดียวจบ เพราะว่าความหนาของเล่มอยู่ที่ สองร้อย หน้า ดังนั้นถ้าจะขอเมาส์นิดนึงก็คือว่าราคาค่อนข้างแรงนะคะ เพราะว่า สองร้อย หน้าราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่เอาเถอะทุกท่าน อย่างที่บอก ของถูกเริ่มจะไม่มีในโลกแล้วค่ะ โดยเฉพาะหนังสือ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเยียนก็คือท่านสามารถจะรอคิวได้ไหมจากห้องสมุดนะคะ เชื่อว่ามีหลายที่ที่มีเล่มนี้ เพราะว่าออกมาสักพักหนึ่งแล้ว ตัวหน้าปกนะคะ มีเขียนเป็นตัวอักษรภาษาเกาหลี ซึ่งข่าวดีคือเราอ่านไม่ออกนะ ก็จะเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่อุ้มลูกน้อยโอยเบบีนะคะ เอาไว้แล้วก็เป็นภาพที่เธอเหมือนกับมองออกไป ในบ้านหลังเนี้ยก็เหมือนกับประตูบ้านเปิดแหละ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเหมือนกับออกไปทำงาน โดยที่เราจะไม่เห็นหน้าของทั้งคู่นะ คือเหมือนกับผู้หญิงอุ้มเด็กน้อยเบบีอยู่ แล้วก็มองไปทางผู้ชาย แล้วผู้ชายก็เหมือนมองออกไปข้างนอกบ้านนะ ดังนั้นทุกคนหันหลังให้กับเราในหน้าปก แต่ว่าภาพมันทึมมาก เหมือนกับ มันดูเป็นบ้านที่ในหน้าปกจะไม่รู้ว่าเป็นบ้านหลังใหญ่นะ แต่พออ่านไปรู้สึกว่าโหเป็นบ้านคนรวยแน่นอนฟันธงนะคะ แล้วมีหลายชั้นด้วย โห แล้วเป็นบ้านในเกาหลีใต้นะคะ แต่ว่าปกเนี่ยมันทำให้ดูบรรยากาศค่อนข้างที่จะหดหู่ คือแบบมันจะดูมืดๆน่ะ แต่ข้างนอกบ้านที่เราเห็นนะ เหมือนเป็นประตูก็เป็นประตูใสอยู่หรอก แต่นอกบ้านเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับมีต้นไม้ต้นอะไรแบบสีแนวฤดูใบไม้ร่วงกันแล้วกันในลักษณะเช่นนั้นนะคะ สำหรับเรานะ เพราะรู้สึกว่าใบไม้มันมันมีสีที่พอจะเป็น ฤดูนั้นได้นะคะ เอาล่ะ เรามาดูหลังปกกันนะคะ หลังปกเขียนว่าซองจินและซอวอน อยู่ในบ้านสีขาวแสนสวยแถบชนบท มีระบบอัตโนมัติในบ้านทุกอย่าง ซึ่งเป็นบ้านในอุดมคติของใครหลายคน อันนี้แอบในวงเล็บนะ รวมทั้งเดียนด้วย พออ่านแล้วรู้สึกว่าแบบบ้านมันดูน่าอยู่แล้วมันใหญ่โตทุกท่าน แต่ในบ้านหลังนี้มีความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ ซอวอนมีลูกชายหนึ่งคนชื่อวอนอู ลูกของคนรักเก่าที่ไม่ใช่ซองจิน ซองจินรักซอวอน แต่ทำใจไม่ได้แม้แต่จะอุ้มวอนอู ซอวอนจึงขอเลี้ยงวอนอูที่ชั้นสองของบ้าน แต่แล้ววันหนึ่ง ซึงอูคนรักเก่าของซอวอน และพ่อของวอนอูก็มาปรากฏตัวที่บ้าน ความสัมพันธ์ของคนทั้งสามและโศกนาฏกรรมภายในบ้านแสนสวยจึงเริ่มต้นขึ้น ความลับที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้ภาพครอบครัวที่แสนอบอุ่นคืออะไร โศกนาฏกรรมภายในครอบครัวที่คุณคาดไม่ถึงจนกว่าจะอ่านถึงหน้าสุดท้าย ความลับ ความรัก ความหลัง และความลวง สุดยอดนิยายเกาหลีที่จะทำให้คุณต้องมองนิยายสืบสวนใหม่ไปตลอดกาล สำหรับเราเนี่ย เขามีทดลองอ่านนะ บอกไว้ก่อน แต่ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ย เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นนิยายแนวสืบสวนสอบสวน ถึงแม้มันจะมี part นั้นนะ เรากลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นความลับอะ ถือว่าถึงขั้นระทึกไหม ลุ้นดีกว่า มันสำหรับเรานะมันเป็นเหมือนกับเรื่องราวของครอบครัว และเรื่องราวของครอบครัวเนี้ย กับความสัมพันธ์ที่มันยุ่งเหยิงเนี่ย มันจะจบลงอย่างไร ในเรื่องราวนะคะ มันเป็นเรื่องที่น่าสงสารของ พระเอกคนหนึ่งนะคะ ก็คือว่า เอาละ ผู้ชาย มีครอบครัว แต่ครอบครัวที่ว่านี้ภรรยาของเขาเนี่ยนะคะ ก็หรือว่าซอวอนเนี่ยนะ ตัวภรรยานะคะ ซอวอน มีลูกกับคนอื่น ท้องกับคนอื่นอยู่ แล้วผู้ชายในชีวิตเนี่ยก็คือซึงอูเนี่ย เรียกว่าคนรักเก่าหรือเราไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีเนาะ ในระหว่างที่กำลังมีความรักกันอย่าง ลึกซึ้ง เป็นความรักที่อยู่กันอย่างยากลำบากก็ได้ ไม่ต้องร่ำรวย กำลังจะไปได้ดีและผู้หญิงเพิ่งท้อง และวันหนึ่งในขณะที่ท้องเรากำลังโตเรื่อยๆเนี่ยเนาะ ผู้ชายหายไปจากชีวิตของผู้หญิง นึกภาพนะ ผู้ชายกำลังก็ยังทำงานอยู่ วันหนึ่งหายไปจากออฟฟิศ งง มีหน้าที่การงานก็ดีอะ แล้วเอาจริงบ้านหลังเนี้ย นี่ขอสปอยนิดนึง ก็เสมือนว่าออกแบบโดย ผู้ชายคนที่หายไปด้วยนะ ดังนั้นแปลว่าอะไร ผู้หญิงกำลังตั้งท้อง แฟนหายไป เออ หายไปจากที่ทำงาน ไปตามหาก็ไม่เจอ บ้านหรือหอพัก ก็ไม่มี ไร้ร่องรอยสุดๆความเจ็บปวดนะผู้หญิงก็เหนื่อยอย่างว่าเนาะท้องไส้เป็นลมเป็นแล้งนะปรากฏว่าพระเอก ผู้ซึ่งก็มีชีวิตนี่ก็มีความติดพันอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย ก็มาพบกับผู้หญิงนะ ว่ากันตามตรงคือมันเป็น ความบังเอิญเหตุบังเอิญ และในที่สุดนำมาซึ่งความรักและในที่นี้มันเป็นความรักแบบเศร้ามาก คือนึกภาพนะคะว่าซองจินหรือเราไม่รู้ว่าควรจะเรียกว่าพระเอกดีไหมแบบสามีอย่างเป็นทางการก็แล้วกันเนาะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะรักผู้หญิงคนนี้ที่ท้องแล้วมาเป็นลมนะในพื้นที่ที่เขาอยู่พอดีเนี่ย แต่ว่าพออยู่ไปช่วยเหลือไปเนี่ยกลับมีความรู้สึก ประทับใจคือผู้หญิงสวยด้วยแหละอะว่าง่ายสำหรับในสายตาเขาอะนะ ก็เลือกที่จะผสมกับความสงสารคือเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะก็เลยรับผู้หญิงเนี่ยมาดูแล แล้วก็ตัวเนี่ยก็เป็นผู้ชายก็ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจนะ ก็ได้ย้ายมาอยู่ในบ้านสีขาวในแถบชนบทของเกาหลีใต้ หลังใหญ่ สำหรับคนสามคนเนี่ยถือว่าหลังใหญ่มาก โดยที่ไม่รู้เลยนะหารู้ไหมว่าคนออกแบบบ้านเนี่ยคือแฟนเก่าของผู้หญิงเนาะที่ว่าหายสาบสูญไป ความน่าสงสารคือเรารักคนคนหนึ่ง เราได้ตัวเขามาอยู่ด้วยนะแต่ทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเราจะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงอะ รออะไรบางอย่างอันที่หนึ่งเพราะว่าไม่ได้คำตอบไปว่าแฟนคนดั้งเดิมของตัวเองเนี่ยที่ทำฉันท้องเนี่ยหายหัวหายตัวไปไหน ไม่ไม่มีคำตอบแล้วถัดไปก็คือว่า ผู้ชายมันดีทุกอย่างอะจนกระทั่งมันหายตัวไปอะดังนั้นเราก็เลยยังมีความรักหลงเหลืออยู่อย่างมากกับผู้ชายคนนั้น แต่ก็หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันนะว่าเอาแล้วสุดท้ายมายอมอยู่กับผู้ชายคนใหม่เพียงเพราะว่าหนึ่ง เธอดีมากๆนะเป็นคนดีหรือสอง พอรู้ว่ามันเหมือนจะมี สำหรับเรานะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าผู้หญิงรู้แฮะว่าบ้านหลังเนี้ยเพราะว่ามันเป็นบ้านในฝันที่สืบไปก็ไม่ยากว่าผู้ชายน่าจะเป็นคนออกแบบบ้านหลังนี้เพราะว่าอ่ะหนึ่ง แฟนก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าแฟนตัวเองเนี่ยทำอาชีพอะไรนะแล้วบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่แบบเหมือนกับคุยกันอะถ้าวันนึงเรารวยนะเราจะมีบ้านหลังนี้บ้าน คือออกแบบบ้านในฝันแต่ตัวไม่ได้อยู่ สามีใหม่มาซื้อ มาอยู่แล้วบ้านเป็นระบบอัตโนมัติซึ่งแบบฟังดูแล้วตื่นเต้นวู้ฮูมากนะ มันก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ว่าเออคนเรา มันผู้ชายมีความรักอย่างเต็มเปี่ยมมากให้ผู้หญิง แต่ว่าอ่ะมันก็มีปัญหานิดนึงคือพอเด็กเหมือนเด็กคลอดออกมาเนี่ยนะเด็กเกิดออกมาจริงเนี่ยผู้ชายแทบจะเรียกว่าไม่แตะลูกเลย ซึ่งในเรื่องนี้มันก็จะบอกตั้งแต่ต้นว่าอ้าวก็ไม่ใช่ลูกเขาแต่เราก็งงกันว่าเฮ้ย แต่ว่าถ้าพ่อเด็กอะไม่เห็นหน้าเด็กตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำอะ ทำไมผู้ชายถึงในในสายตาผู้หญิงนะผู้ชายดูแบบไม่สนใจลูกผู้หญิงก็เลยบอกว่าเอางี้ฉันจะไปเลี้ยงลูกอยู่ที่ชั้นสอง จะมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาก็ต่อเมื่อลงมาชั้นล่าง คุณอยู่ชั้นล่างไป ก็คือแยกกันอยู่ ผู้ชายเนี่ย คือต่อให้เป็นสามีจริงๆนะ แต่ว่าฟีลเหมือนแบบรอรับความรักวงเล็บที่อาจจะไม่มีจากผู้หญิงอะ แต่ก็ยอมทุกอย่างนะคะ แล้วจริงๆในบ้านเนี่ยมันก็มีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมด ถ้าจะแบบมีความลับอะไรเงี้ย ก็สามารถเปิดดูได้ แต่เป็นคนดีอีก โอ้โห เรื่องนี้แบบประกอบไปด้วยคนดี ดันสัญญากับผู้หญิงว่า โอเค ผมจะให้เกียรติคุณนะ ก็ด้วยการไม่เปิดกล้องดู แต่ในบ้านเนี่ยมันก็มีความผิดปกติอะไรบางอย่าง ซึ่งมันทำให้รู้ รู้เลยนะว่าหนึ่ง บ้านเนี่ยมันมีการแบบ กล้องมัน มันก็มีกล้องจริงนะ แต่บ้านมันจะมีมุมบางอย่างที่ซ่อนได้ ซึ่งคนรู้ความลับเนี้ยมีเพียงคนเดียว ก็คือผู้ออกแบบบ้าน ก็คือแฟนเก่าที่ทิ้งผู้หญิงคนนี้ไปนะคะ โอเค เรื่องมันก็ดำเนินมาด้วยแบบงงๆ แล้ววันหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยพล็อตมันจะไปแล้วงงมากสำหรับหลายๆท่านว่า วันหนึ่งผู้ชายก็มาปรากฏที่บ้าน โอเค หนึ่ง อาจจะเป็นว่าเป็นคนออกแบบบ้านก็คงจะรู้ว่าบ้านจะสร้างที่ไหน แล้วหายไปได้ยังไง ซึ่งในเรื่องเนี่ยมันจะไม่มีการอธิบายเหตุผลเลยนะ คนอื่นต้องไปหาเหตุผลว่า ไอ้ผู้ชายที่หายตัวหายหัวไปวันนึงมาโผล่หน้าบ้าน เพื่อจะบอกว่า โอเค วันนี้เรากลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมเถอะ แล้วผู้หญิงก็แบบงงค่ะ ก็ยอมรับผู้ชายแฟนเก่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้าน โดยที่ไม่บอกแฟนใหม่ เออ งงทุกท่าน ทีเนี้ยเรื่องมันก็ดำเนินไปเป็นแบบเราสองสามคนจริงๆ ผู้ชายก็เหมือนจะต้องสำหรับเรานะในความรู้สึกเนี่ย เขาดูไม่ได้ซ่อนตัวเลย แต่เขาก็อยู่อาศัยอยู่บนชั้นบน หนึ่งกล้องไม่เปิดก็แปลว่าแฟน แฟนจริงๆอะแฟนคนปัจจุบันสามีใหม่เนี่ยก็จะไม่รู้ ถึงความเคลื่อนไหวของแฟนเก่า ในขณะเดียวกัน แฟนเก่าเนี่ย รับรู้ทุกอย่างนะ ผู้หญิงก็ยืนยันว่าจะไม่เลิกกับสามี เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด คือแต่ความรักน่ะ ถ้ามองไปเนี่ย รักแฟนเก่าจ้า รักมาก สามีใหม่เนี่ยก็ เป็น เป็นเพียงความสงสารน่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็เขาก็ดีทุกอย่าง แล้วมันก็จะมีซีน อ่ะ ต้องบอกทุกท่านก่อน เป็นซีนที่แบบว่า อ่า เป็นซีนสามีภรรยานะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดความหึงหวงอะ เอ่อ แฟนเก่าก็จะหึงหวง แต่แบบทำอะไรไม่ได้ แต่ก็อยากที่จะเปิดเผยตัวตน ดังนั้น เรื่องนี้มันก็จะเริ่มแบบ มันมีความครีปปี้ เออ มันมีความน่ากลัวแบบ น่าแบบประหลาดขึ้นมาเรื่อยๆอะ เมื่อแฟนเก่าที่หายตัวไปนานมาโผล่ ใช้ชีวิตแบบเงียบๆอยู่ชั้นบน มีห้องบางอันที่อาจจะซ่อนอยู่ แล้ววันหนึ่งก็ในความรู้สึกเรานะ เริ่มอยากจะเปิดเผยว่ามีตัวตนมามากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แฟนใหม่เนี่ย บางทีก็เริ่มสงสัยว่าแบบ คือด้วยความบ้านมันเป็นระบบอัตโนมัติด้วยทุกท่าน เฮ้ยมันมีมันมีใครคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า หรือบางทีแบบเหมือนจะออกจากบ้านไปทำงานเนี่ย พอผู้ชายทำงานเนาะ ก็ออกจากบ้านไปทำงานเนี่ย หันมามองแบบเหมือนหันจะแบบไปลาภรรยา หรือทั้งที่ภรรยาก็ดูใจแข็งมาก คือวันหนึ่งชีก็จะดีกับสามีใหม่ บางวันชีก็จะเย็นชา มันวนอยู่แค่นี้ มีความรู้สึกว่าพอหันกลับไปมองบ้านจะไปแบบเออมองดูภรรยา เฮ้ยมันมันเหมือนมีสายตาของคนอื่นอยู่ที่ชั้นสอง โหแบบหลอนมากนะคะ เอาล่ะ เราใบ้ให้ได้เท่านี้จริงๆ ณ ความสัมพันธ์ฉันเธอเราสองสามคน คือสามีใหม่เนี่ยเก่งมากสำหรับเรานะ ก็ไปหา คือไปพยายามหาว่า เอ้ย ตกลงแล้วใคร บ้านนี้มันมีความลับอะไร ทำไมเขามีความรู้สึกว่าแบบ บางทีบ้านมันเหมือนมีชีวิตอะ ภายใต้ระบบอัตโนมัติเนี่ย แล้วบางทีเขาเหมือนไม่ได้อยู่กันแค่นี้ใช่ไหม เออ ก็มีความฉลาดอยู่ แต่เป็นเราเราก็คงสงสัยอะค่ะ พูดตามตรง มันมีชีวิตใหม่อีกชีวิตนึงเลยนะที่อยู่นะ แล้วเหตุผลที่ว่าทำไมเขา ไม่ไปเล่นกับเด็ก ไม่ไปเล่นกับเบบี เพราะถ้าเล่นนะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์แบบครอบครัวเราสองสามคนดีขึ้นน่ะ แต่ทำไมที่แบบยังตัดสินใจที่จะไม่ยุ่งนะ มันก็จะมาเฉลยแบบ เออ ก็อย่างที่หนังสือเล่มนี้บอกตอนต้นเรื่องจริงว่าเราต้องอ่านไปจนกระทั่งหน้าสุดท้ายนะคะ แต่พอตอนเฉลยแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบฮะ อ๋อเหรอ นี่บทเฉลย <laughs> ทุกท่านจับเสียงเราให้ดีนะ เพราะนั้นหนังสือเล่มนี้ถ้าให้คะแนนนะ เราให้เจ็ดเต็มสิบ คือแต่เดิมปูเรื่องมาดีมาก นิดเดียวที่ว่าอาจจะขัดใจในช่วงตอนท้ายหรือตอนเฉลยของเรื่องนะ เดี๋ยวทุกท่านไปติดตามกันแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ถ้าในห้องสมุดท่านมีท่านลองไปยืมอ่านก็ได้นะคะ เล่มนี้อาจจะแบบ สำหรับการสั่งซื้อนี่ให้ท่านพิจารณาแล้วกันนะ เดี๋ยว แต่ว่าความสนุกเราให้ประมาณเนี่ยเจ็ดเต็มสิบนะคะ อ่ะ ฝากด้วยแล้วกันทุกท่านกับโศกนาฏกรรมในบ้านหลังนั้น ที่มีฉันและสามีและสามีอยู่นะ ยืนยันอีกทีว่าไม่ได้อ่านชื่อเรื่องผิด สามีสองคน แฟนเก่าแฟนใหม่นะคะ ประมาณนี้ทุกท่าน ขอฝากไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ